สวัสดีก็ได้นะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mazda ป๋าเปิ้ลอีกแล้วนะครับ ช่อง Channel Mazda ป๋าเปิ้ลนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามป๋าเปิ้ลด้วย วันนี้เราเตรียมรถที่ส่งมอบกันในวันที่ 20 นะครับ ศุกร์ 20 อยู่กับรถรุ่นอะไรพี่เบนซ์
รุ่นนี้นะคะเป็น Mazda2 รุ่น C นะคะ
รุ่น C เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาตรวจรถลูกค้าเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้กันนะคะ
พาไปชมรถกันเป็นโปรชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวมาบอกโปรท้ายคลิปกัน <laughs> ท้าย นี่เลยนะครับ
ไปจ้ะ
เป็นรุ่น Mazda 2 รุ่น C นะครับ พี่เบนซ์รุ่น C เขาสังเกต ตรงไหนบ้างนะครับ เผื่อคนที่เพิ่งมาชมคลิป
รุ่น C รุ่น C นะคะ ตรงกระจังหน้า แล้วก็ตรงคิ้วจะเป็นดำด้านนะคะนี่ตรงนี้
ตรงคิ้วเป็นดำด้านกระจังหน้าก็คือเป็นดำด้านนะครับ
แล้วก็ตรงกระจังหน้าตรงนี้
แตกต่างกับตัว SL ก็คือเป็น เขาเรียกว่ากระจังหน้าเป็น piano black นะครับ
จะเป็น เปียโนแบล็ค
ให้ความเงางาม
เงา
แล้วก็สังเกตได้ตรงล้อ นะครับ ล้อตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับพี่เบนซ์นี่ เป็นสีเงิน ก็ถ้าเป็นรุ่น SL ก็จะเป็นรมดำ รุ่นนี้ล้อก็จะเป็นขอบ 15 เหมือนกันนะครับ
นี่สวยงาม
เป็นขอบ 15 เหมือนกันสวยงามนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งของเรารอบคันเลยนะครับ ตรงนี้ตัดเป็นเขาเรียกขีบแดงนะครับ ตัดขีบแดง นี่อ่ะพี่เบนซ์พาเข้าไปดูด้านในกัน
ตรงนี้นะคะก็เป็น Smart Keyless นะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ เราก็สามารถกดปุ่มเข้ามาได้เลยนะคะ
ภายในของรุ่นนี้นะครับ รุ่น C ก็คือแตกต่างกันตรงเบาะผ้าอยู่แล้วนะครับ
ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ
รุ่นนี้
รุ่น C ถ้าเป็นตัว
ครับ
SL นะคะ ก็จะเป็นเบาะ
หนังสีดำใช่แล้วก็
หนัง
ตรงนี้จะได้เป็นแอร์ ออโต้แล้วนะครับ
แอร์ออโต้นะคะ ฮีเตอร์ก็มีปกติ
ใช่
แล้วก็ตัวจอตรงนี้ 7 นิ้วนะคะ
7 นิ้วเหมือนกันนะครับ มี Commander Center นะครับ
Commander Center ตรงนี้นะคะ
นี่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ รุ่น C จะเป็นพวงมาลัยแบบนี้เลย จะไม่มีระบบ Cruise Control แต่ก็คุ้มค่ากับราคานะครับพี่เบนซ์
ใช่ค่ะ
599
คือในราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ จริงๆระบบทุกอย่างก็ข้างในถือว่าฟังก์ชันกับราคาเนี่ย
คือครบหมดแล้ว
ก็คุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่นะครับ ด้วยราคาประมาณนี้ แล้วก็ได้กล้องมองหลังแล้วนะครับ ไปดูรอบคันกัน ดูด้านหลังด้านหลัง อันนี้นะครับก็คือด้านหลัง ก็สามารถเบาะพับได้ 40-60 เหมือนกันนะครับก็แค่แตกต่างกันภายในก็คือเบาะผ้านะครับก็คุ้มค่าแต่ถ้าโปรโมชั่นถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบเบาะหนังทางเราก็มีโปรจัดให้ด้วยนะครับ ก็มีตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่า scuff plate 4 ชิ้นเลยนะครับ4 ชิ้น scuff plate เราให้4 ชิ้นเลยนะครับ ฟืบอ่ะ มาพร้อมกับกันศาสตร์นะครับ เป็นของ มาสด้ากันศาสตร์ที่เราแถมให้ฟิล์มรอบคันนะครับฟิล์มเซรามิก แล้วก็มาพร้อมกับนี่ด้านหลัง ก็คือชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะเป็นท่อคู่ก็สวยงามนะครับ
ชมรอบรถกันแล้วนะคะ และสำหรับโปรที่มาแรงตอนนี้นะคะ ก็คือโปรออกรถ 49,000 นะคะสำหรับ พนักงานนะคะ หรือว่าใครที่สนใจออกรถนะคะ จริงๆเรามีหลายโปรโมชั่นมากๆ สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ โปรออกรถ 49,000 ดาว 15% นะคะ ก็ผ่อน 84 งวด ส่งงวดละ 7,900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ
ฟังโปรโมชั่นกับพี่เบนซ์ไปแล้วนะครับรถเรียบร้อยเนาะวันนี้
เรียบร้อยพร้อมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้แล้วค่ะ
โอเคนั้นป๋าเปิ้ลฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปให้กับทุกคนชมนะครับเรามีรถส่งมอบหลายคันเลยรอติดตามพวกเราด้วยใครอยากเห็นพวกเราในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้ก็พาชมรถเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย